สวัสดีครับผมครูศาสนาจักรพงษ์ชมพูนะครับตอนนี้รับใช้อยู่ที่คริสตจักรลี้พึ่งธรรมนะครับในวันนี้ผมก็จะมา หนุนใจพี่น้องนะครับจากพระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบทที่ 63 นะครับข้อ 1 ถึงข้อ 11 นะครับทั้งบทเลยนะครับในหัวข้อเรื่องความอบอุ่นใจที่พระเจ้าทรงสถิตด้วยนะครับ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ในพระธรรมสดุดีตอนนี้ ดาวิดนะครับเป็นผู้เขียน ดาวิดได้เขียนบทเพลงเพลงนี้บทเพลงสรรเสริญพระเจ้าสดุดีแด่พระเจ้านี้ เพื่อที่จะถ่ายทอดถึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวท่านเองในเวลานั้น ซึ่งสถานการณ์ของดาวิดในตอนนี้นะครับ เราจะเห็นว่าสถานการณ์ของดาวิดในตอนนี้เขาเองอยู่ในสถานการณ์ที่ตก ที่นั่งลำบากคืออะไรครับคือเขาเองนั้นต้องถูกไล่ฆ่าถูก พยายามถูกไล่ฆ่าจากลูกชายของเขานั่นคืออับซาโลม อับซาโลมต้องการที่จะเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลแต่ในขณะนั้นดาวิดได้ยกบัลลังก์นี้ให้แก่ซาโลมอน ดังนั้นจึงทำให้เกิดความไม่พอใจแก่อับซาโลมเพราะรู้ว่าเขาเองนั้นมีสิทธิอำนาจโดยชอบธรรมแต่ดาวิดกลับยกบัลลังก์นี้ให้กับซาโลมอน ดังนั้นจึงเป็นเหตุให้อับซาโลมเครียดแค้นดาวิดและต้องการแย่งชิงราชอำนาจของดาวิดโดยการที่เอาทหารมาบุก ถึงพระราชวังจึงทำให้ดาวิดเองนั้นต้องหนี และในตอนนี้ดาวิดอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่มีชื่อว่ายูดาห์ ดาวิดเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากยังไงครับ เขาเอง ด้วยความเป็นพ่อคนเขาเองไม่สามารถที่จะฆ่าลูกชายของเขา ได้ลงคอ และเขาเอง ไม่สามารถที่จะ กลับไปยังกรุงเยรูซาเล็มได้ดังนั้นเหตุผลเดียวเขาต้องหนี และบทเพลงนี้ทำให้เราเห็นว่า แม้ว่าเขาเองจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่ในขณะเดียวกันเขาเองก็ได้แสวงหาพระเจ้า ดังนั้น ผมจึงหนุนใจพี่น้องจากพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้อยู่4ประการจากเนื้อหาตรงนี้ประการแรก ดาวิดเองนั้นได้แสวงหาพระเจ้าในข้อที่1 เราจะเห็นว่า ดาวิด ได้แสวงหาพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของเขา และในขณะเดียวกันพระคัมภีร์ได้บอกว่าข้าพระองค์จะแสวงหาพระองค์จิตใจของข้าพระองค์กายหาพระองค์เนื้อหนังของข้าพระองค์กระเสือกกระสนหาพระองค์ในดินแดนที่แห้งแล้งและอ่อนระหวยที่ซึ่งไม่มีน้ำนี่คือในข้อแรกในบทที่36เราจะเห็นว่าดาวิดเอง แสวงหาพระเจ้าเขาทุกข์ใจเขาอยากเจอพระเจ้าเขาอยากจะพบพระเจ้า ในขณะเดียวกันสดุดีตอนนี้คล้ายคลึงกับสดุดีบทที่12ที่เปรียบชีวิตของมนุษย์เป็นเหมือนกวางตัวหนึ่ง ที่กระเสือกกระสนหาลำธารกระเสือกกระสนหา ลำธารที่เลี้ยงชีพของตัวเอง ดาวิดก็เช่นกันครับ ดาวิดก็พยายามกระเสือกกระสนหาพระเจ้าเหมือนกัน ประการที่2ครับดาวิดระลึกถึงพระเจ้า ในข้อที่2ถึงข้อที่5เราจะเห็นว่า ดาวิดเองนั้นได้ระลึกถึงพระเจ้า ครั้งหนึ่งเขาเคยนมัสการพระเจ้าในสถานนมัสการในพระวิหารในเมืองกรุงเยรูซาเล็ม แต่ในขณะนี้เขาเองกลับอยู่ในถิ่นทุรกันดาร และเขาเองนั้นได้ระลึกถึง การนมัสการของพระเจ้าที่เขาเองนั้นได้สัมผัสถึงฤทธิ์อำนาจและพระสิริของพระเจ้า ดังนั้นเขาระลึกถึงพระเจ้าระลึกถึงพระเจ้าด้วยความกระตือรือร้นของเขา และในข้อที่5เขาบอกว่า เขาอิ่มหนำ ดังได้กินอาหารชั้นเลิศริมฝีปากของข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ด้วยริมฝีปากที่ชื่นบาน พี่น้องครับ เราเคยนมัสการพระเจ้าแล้วรู้สึกว่าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยเราเคยนมัสการพระเจ้าแล้วเรารู้สึกว่าเราได้สัมผัสถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าหรือเปล่าครับ ดาวิดกำลังอธิบายให้เราเห็นว่าการที่เขาเองได้เข้าใกล้พระเจ้าการที่เขาเองได้สัมผัสกับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเป็นเหมือนกับการที่เขาเองได้กินอาหารที่ชั้นเลิศได้กินอาหารที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา ประการที่3ครับดาวิดระลึกถึงความอุปถัมภ์ของพระเจ้าในข้อที่6ถึงข้อที่8ในข้อที่6บอกว่าเมื่อข้าพระองค์ระลึกถึงพระองค์ขณะที่นอนอยู่และใคร่ครวญถึงพระองค์ทุกๆยาม พี่น้องครับ ในขณะที่เรานอนไม่หลับ เราเคยมีความกังวลใจ ในชีวิตของเราเองไหมครับ ดาวิดเองก็เช่นกันครับเมื่อเขา นอนไม่หลับ เขามีปัญหาในจิตใจเขาทำให้เกิดความเครียดในชีวิตของเขาเขาจึงนอนไม่หลับและในขณะเดียวกันเขาระลึกถึงพระองค์ เขาคิดใคร่ครวญถึงพระองค์ เขาคิดถึงการช่วยเหลือขององค์ผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับ แล้วในข้อที่ 7 ตอนท้ายบอกว่า ข้าพระองค์จะร้องเพลงด้วยความยินดีอยู่ในร่มปีกของพระองค์ พี่น้องเคยนอนหลับแล้ว เปิดเพลงพระเจ้าเพราะๆข้างหูไหมครับ สำหรับตัวผมเองเคย ทำให้รู้สึกว่า พระเจ้าอยู่ด้วยกับเรา ทำให้รู้สึกว่าเราเองได้พักพิงในพระเจ้า เราอยู่ในการคุ้มครองอารักขาที่มาจากพระเจ้า ดังนั้นดาวิดเองก็เช่นกันครับ เขาร้องเพลงด้วยความชื่นบานในขณะที่เขาเองนั้นนอนไม่หลับในขณะที่เขาเองนั้นจิตใจของเขาเองนั้นกำลังว้าวุ่นไปด้วยปัญหาต่างๆมากมาย และประการที่4ครับดาวิดมั่นใจในการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าในข้อที่9ถึง11แต่บรรดาผู้มุ่งเอาชีวิตของข้าพระองค์จะลงไปในที่ลึกแห่งแผ่นดินโลก ดาวิดเขาไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเขาข้างหน้า แต่เขาเชื่อและไว้วางใจว่าพระองค์จะทรงช่วยเหลือเขาพระองค์จะกำจัดศัตรูของเขาให้ออกไปและพระองค์จะทรงช่วยเขาในปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆนานา พี่น้องครับจากพระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบทที่36ตอนนี้ สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่ดาวิดกำลังถ่ายทอดให้เราเห็นว่าแม้ว่าเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่ แทบจะไม่มีทางออก แต่ในขณะเดียวกันเขากลับสรรเสริญพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของเขา ถ้าเป็นชีวิตของเรานะครับในขณะที่เราเองกำลังตกอยู่ในปัญหาตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก เราจะสรรเสริญพระเจ้าออกไหมครับเราจะขอบพระคุณพระเจ้าออกไหมครับ ดังนั้น แบบอย่างของดาวิดในสดุดี63นี้ได้เป็นแบบอย่างให้กับเรา 1. การแสวงหาพระเจ้า ในยามที่เรามีปัญหาเราแสวงหาพระเจ้า แล้วหรือยังครับ ประการที่2ระลึกถึงพระเจ้าอยู่เสมอ ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เราเองอาจจะคิดหลายสิ่งหลายอย่างคิดหาทางออกในเรื่องของปัญหาคิดหาทางวิธีแก้ไขในสิ่งเหล่านั้น แต่พี่น้องครับเราเองเคยระลึกถึงพระเจ้า ในการที่เราเองนั้นได้รับพระคุณของพระเจ้า แต่ละเหตุการณ์ในชีวิตของเราแล้วหรือยังครับ ประการที่3ระลึกถึงความอุปถัมภ์ของพระเจ้า เราเอง เคยคิดถึงพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเราไหมครับ สำหรับตัวผมเองอายุ 23 ปี สิ่งที่เกิดขึ้น พระวจนะของพระเจ้าหรือพระคุณของพระเจ้าที่มีในชีวิตของผมนั้นแทบจะนับไม่ได้ เราเองเคยนับพระคุณของพระเจ้าในแต่ละวันไหมครับ และประการสุดท้ายครับ มั่นใจในการช่วยเหลือจากพระเจ้า ทุกปัญหามีทางออกทุกปัญหามีทางแก้ ที่มาจากพระเจ้าไม่มีสิ่งไหนที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้เมื่อเรามั่นใจเมื่อเราไว้วางใจในพระเจ้าทุกสิ่งมีทางออกสำหรับพระองค์เสมอดังนั้นขอให้ชีวิตของเราเองนั้นแสวงหาพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของเราเหมือนดังดาวิดนะครับขอพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ที่จะหนุนใจเราในการดำเนินชีวิตต่อไปครับผม ขอพระเจ้าอวยพรครับ